กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ พวกดิฉันคณะ ส.แสงธรรมมาจากวัดอำภา บ้านก่าน ตำบลหนองสังข์ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิจ้า เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
บัดนี้จะได้วอน กล่าวเรื่องบางตอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ในยุคนี้ของคนรุ่นใหม่ อยากจะฝากห่วงใยเอาไว้ได้คิดตรอง ด้วยกล่าวเสียงเรียบเรียงทำนอง พวกดิฉันจะร้องให้ลองเข้ามาฟังดู บอกเรื่องจริงถ้ายิ่งควรรู้ เป็นเรื่องน่าอดสูที่ทุกหมู่เคยได้ยิน เป็นเรื่องราวลูกชายและแม่ ที่แม่ผันแปรลูกชายแม่มาแลกโลก ด้วยลูกชายที่แม่ชื่นชม ทำให้แม่แทบล้มเมื่อได้ยินลูกไปติดยา แม่เพียรบานทำงานเรื่อยมา ก็หวังพึ่งลูกยาเมื่อคราเจ้าจบเรียน แต่ลูกนั้นทำฝันแม่เปลี่ยน หมดแล้วสิ้นดวงเทียนที่แม่เพียรจุดเรื่อยมา เป็นคนเลวคบค้าเพื่อนเลว ลูกทำสิ่งแหลกเหลวลงทุนไปติดยา ต่อนำพายามากัญชา น้ำเงินแม่พร่ำหาลูกจ่ายยาแม่สิ้นแรง อกแม่เอ๋ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรักไม่เคยแล้ง สงสารลูกเป็นทุกข์ใจ ชีวิตนี้แม่พลีแทนได้ เวรหรือกรรมอย่างไรแม่ทนได้เพื่อลูกยา ตั้งแต่นี้ไม่มีลูกชาย ความฝันแม่สลายลูกชายแม่นิบานตาย ความเลวทรามนำซ้ำมากมาย ยังมาต้องอะไรคิดถึงลูกแม่ปวดใจ ชีวิตนี้ไม่เหลือสิ่งใด ลูกมาหมดอะไรทิ้งแม่จนห่างไกล หมดเจ้าแล้วแทบสิ้นดวงใจ ลูกจ้าลูกอยู่ไหน ดวงใจแม่ จงกลับมา แม่คนนี้มีกรรมเคยทำก่อน กรรมจึงย้อนกลับมา ทำอาถรรพ์ แม่นี้มีแต่ช้ำกรรมรำพัน สุดจะฝันที่จะอยู่สู่ทาง ได้ แม่คนนี้ ทุ่มทำดีเพื่อลูกแก้ว ให้ลูกแล้วทุกอย่างด้วยใจหมาย แต่แม่นี้มันโชคร้ายสุดทำใจ หวังจะให้ ลูกสมหวังก็พัง ลง
เหลือ ใจเด้ ลูกหลาน แม่หากมา ก็เศร้า สูง หลายคนเห็นเพิ่นกระทวงว่าแม่แต่บ่แพ้ใจ เหลือแห้งหักแพงเจ้าไว้ สร้างเป็นหายต่อแม่ อายต่อ แม่ สงสารเด้ สงสารก่อยสิเป็นบ้าดอกพวงเด้ แม่มาเมื่อยอ่อนล้า จากลูกแม่อยู่ทางใด แม่อยู่ไสน้อคำสร้างใจดำใจน้อเจ้า ให้ขึ้นมาเนาสร้างนำมารดาดอกคือเก่า แม่คิดฮอดตั้งแต่เช้า บ่มีมื้อสิลาวลือ ลูกแม่เอ๋ย
ตั้งใจให้พร้อมกัน พวกนี้ฉันจะขอลา
เวลามาถึงแล้วขอ
ลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระครู
พระธรรมที่สอนไว้ยกมือไหว้ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตาไหว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนพระน้องกลอนสวัสดี
จำใจไปวันนี้ คิดหามีปรารถนา
ต่อท้ายด้วยวาจาเป็นภาษาบาลี อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเทอญ กรรมการผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเทอญ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เพราะมากมากเลยค่ะ ลูกสาวหล่า